สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบเหรียญอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมที่จะสร้างปี สองห้าหกสาม ครับนั่นคือเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ บุญญากาโม เก้าสิบเก้า ปีรุ่นรวยลาภรวยยศครับในปี สองห้าหกสาม ข้างหลังเป็นพญาครุฑนะครับนี่เดี๋ยวมาดูกันเลยกล่องรายการรุ่นเนื้อก็จะเป็นกล่องใสนะครับกล่องใสอย่างนี้นะ สีแดงนี่เป็นแค่ฝาปิดนะครับเป็นกล่องใสนะครับรูปแบบก็เป็นเหรียญรูปไข่ นะครับนี่นี่คือกล่องรายการรุ่นเนื้อเดี๋ยวมาดูรายละเอียดการจัดสร้างกันเลยครับ รายละเอียดการจัดสร้างรายการรุ่นเนื้อนะครับ รวยลาภรวยยศนะครับหนึ่งลังเนี่ยการันตีเนื้อเงินสองเหรียญนะครับก็จะมี โอ้แต่เนื้อเงินนี่รายการละเอียดเยอะนะครับนี่ หนึ่งลังการันตีเนื้อเงินสองนะครับ แล้วก็เนื้อปีกเครื่องบินอีกสิบ นะครับ เนื้ออัลปาก้าสิบห้า เนื้อฉนวนสิบนะครับ เนื้อทองทิพย์สามสิบแล้วก็เนื้ออื่นก็จะมีพวกเนื้อทองทิพย์ชุบเงินโบราณชุบทองโบราณไม่ตัดปีกเนื้อปอกลูกปืนซาตินทองแดงลมดำซาตินทอง ทองแดงผิวไฟลงยาจีวรประมาณนี้ครับนี่จำนวนการจัดสร้างนะครับ นี่ นี่ครับมาดูนะรายการรุ่นก็โอ้โห เท่าไหร่แปดสิบสี่รายการนะแปดสิบสี่รายการเลยนะครับแปดสิบสี่รายการ โอ้โห เอาละเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ก็มีหนึ่งเนื้อเงินมาให้ดูนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาฟ้านะครับแล้วก็เนื้อปากกาสามสองสามเหรียญ นะครับรุ่นเนี้ยเดี๋ยวบอกก่อนเลยส่วนดีของเขาก็คือตอกเนื้อชัดเจนลงยาสวยนะครับลงยาแบบเนียนกริบเลยนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญรูปครึ่งองค์รูปไข่พระพัดบุญญากาโมด้านฐานเขียนว่ารวยลาภรวยยศนะครับด้านบนก็เขียนว่า นี่ครับหลวงพ่อพัดบุญญากาโมเก้าสิบเก้าปีข้างบนเนี่ยที่หูห่วงทุกเนื้อยกเว้นเนื้อ พวกเนื้อชุบทองโบราณก็จะมีตอกนี่งองูก็เป็นเนื้อเงินนะครับสังเกตที่หูห่วงนี่เลยด้านหลังก็เป็นนี่ครับพญาครุฑ ขี่อะไรครับเนี่ยขี่อะไร ขี่ราหู กับข้างๆเป็นอะไรครับเป็นสิงห์ไหมครับเป็นสิงห์เนาะ น่าจะสิงห์นะครับข้างๆเป็นสิงห์สองตัว โอ้โห อุ้ย ผมได้หมายเลขแปด <laughs> ได้หมายเลขแปดเอาซ้ายต่อโคดศาลานะครับด้านบนมีโคบ คล้ายลักษณะดาวด้วยนะครับนี่มี โอ้โหมีสี่ดาวข้างบนห้าดาวนี่ครับ ข้างบนเขียนว่ามหาโชคมหาลาภมหาบารมีครับ กับเหรียญรุ่นรวยลาภรวยยศมหาโชคมหาลาภมหาบารมีนี่นะครับ ด้านหลังเขียนว่าวัดห้วยด้วนนครสวรรค์ปีสองห้าหกสามโอ้โหรายละเอียดโอเค นะครับเนื้อเงินจำให้ดีนี่เป็นเนื้อเงินลงยาจีวร ลงยาฟ้านะครับต่อไปครับเป็นเนื้อปากก้า เนื้อปากก้าลงยาจีวรลายเสือ อาบาก้าก็ตอกโค้ดออ่างชัดเจนนะครับนี่ออ่างที่หูห่วง ข้างหลังโอ้โหข้างหลังเอาละเอาละไงโค้ดไม่เหมือนกันละนี่โค้ดนี่โค้ดเนื้อปากก้านะครับเนื้อเงินโค้ดไหนอ่ามาเทียบเนื้อเงินกับเนื้อปากก้าอ่า อาบาก้าโอ้โหเนื้อเงิน อ่าดูให้ดี นะครับดูให้ดีนะ นะครับ นี่ครับ นี่เป็นเนื้อ อาบาก้าครับต่อโค้ดศาลากับโค้ดนั้นด้านบนนะครับแล้วก็มีเลขโค้ด number ด้านขวาเหมือนเดิม นะครับเนื้อปากก้าลายเสือเดี๋ยวดูขนาดของเหรียญก่อนขนาดของเหรียญไม่ไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่ นะครับขนาดกว้างอยู่ที่ประมาณสองจุด ประมาณ สองจุดเจ็ด นะครับ สองจุดเจ็ด เซนยาวก็อยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด นะครับ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด เซนนะครับ นี่ครับโอ้โหเป็นคุดนะคุดก็ชัดชัดเลยนะครับชัดดี นี่เป็นเนื้อปากก้าลงยาลายเสือต่อไปเป็นเนื้อปากก้าลงยาแดงนะครับ นี่มีตัวอย่างสองเหรียญก็โชว์สองเหรียญก็ต่อโค้ดอาบาก้าด้านบนเหมือนกัน นะครับสังกติก็พอผ่านนะครับนี่ ก็ลงยาได้เนียนครับรุ่นนี้ด้านหลังก็เหมือนกัน ต่อโค้ด อุ้ยนั่นเนื้ออะไรลายเสือต่อโค้ดนู้น อันนี้ต่อโค้ดทางนี้อ่าดูให้ดีแล้วกันนะครับนี่อ่าเข้าไปดูให้ดีนะครับต่อไปเป็นเนื้อปีกเครื่องบินเนื้อปีกเครื่องบินต่อโค้ดปอป่า เนื้อปีกเครื่องบินลงยาจีวรลงยาม่วงอ๋อสังคติก็คนละโค้ดอีกนะ สังคติอันนี้โค้ดอุอันนี้โค้ดอะไร โอ้โหไม่ธรรมดาละ โอ้โห สังคติก็คนละโค้ดอีกนะครับเอาละไง นี่ครับใครใครมีรุ่นนี้ก็ดูให้ดี นี่ก็โค้ดอุ เหมือนปีกเครื่องบินโค้ดอุแต่ทำไมนี้โค้ดอีกโค้ดตัวนึงอีกอ่าอ่าดูลองดูนะครับ ลองดูโอ้โหโค้ดที่สังคติตรงนี้นะ แตกต่างกันด้วยนะครับนี่โค้ดที่สังคติตรงนี้ก็แตกต่างด้วยศึกษาให้ดีกับรุ่น รวยลาภรวยยศนะครับมหาโชคมหาลาภมหาบารมีนี่นี่เนื้อปีกเครื่องบินนะครับก็ดูโค้ดให้ดีต่อไปครับ ปอปลาเอา ต่อไปปอปลาต่อขอโค้ดพอปอปลาอันนี้เป็นปอกลูกปืน ลมดำซาตินนะครับโอ้โหปอปลามันใช่ปีกเครื่องบินนะ <laughs> นี่อันนี้ปอกลูกปืนลมดำซาตินนะครับต่อโค้ด สองจุดเหมือนกันนะครับนี่ปอกลูกปืนลมดำซาติน สุดท้ายสุดท้ายก็จะเป็นนี่ครับ เป็นชุบทองโบราณชุบทองโบราณโอ้โหนี่ชุบทองโบราณ ตัดปีกกับไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบชุบทองจะไม่มีต่อโค้ดที่หูห่วงนะครับชุบทองโบราณก็สวยดีนะครับ ชุบทองโบราณก็ต่อโค้ดตำแหน่งเดียวกันนะครับ สำหรับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้เลยนะครับกับรุ่น รวยลาภรวยยศนะครับรวยลาภรวยยศก็ก็สวยดีนะครับรวยลาภ เดี๋ยวผมเอาเหรียญนี้มาออกมาเลยแล้วกันนะครับ นะครับรวยลาภรวยยศแต่ผมชอบเหรียญ ไม่ตัดปีกมากกว่าเนาะนะครับนี่ โอ้โห โอ้โหดูครับชุบทองโบราณก็ฝากกดติดตาม YouTube เอ็ม สายบุญด้วยนะครับเดี๋ยวมี พระสวยๆหลายรุ่นมาแบ่งปันมาให้ดูแลกมาใครสนใจก็ติดต่อเฟซ เอ็ม สายบุญได้เลยนะครับขอให้ท่านเฮงๆรวยๆคาดแคล้วปลอดภัย มีโชคมีลาภสวัสดีครับ